ผอ.รมน.จังหวัดเลยฝ่ายทหารนะครับ ท่าน ผู้แทนนะครับโดย ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเลย ขอแถลง ตามที่สายข่าวได้แจ้งมานะครับว่าใครในประการที่2ครับการเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านและชุมชนนะเราใช้กลไกของฝ่ายตำรวจภูธรจังหวัด นะซึ่ง ทางตำรวจภูธรจังหวัดเนี่ยก็ได้มีการให้เกิดความเข้มแข็งในเรื่องของยาเสพติดโดยการมีส่วนร่วมของประชาชน นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็เป็นปัญหาหลักแล้วก็ปัญหาอื่นๆด้วยนะครับ ประการที่3นะ ยาเสพติดเนี่ยเข้ารับการบำบัดรักษาตรงนี้ก็จะหน่วยงานหลักก็จะเป็นทาง สำนักตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญครับเพราะว่าทาง หน่วยที่จะดู นำยาเสพติดเข้ามานะ ฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ผลนะครับในสุรศักดิ์มนตรีนะครับกรมทหารพรานที่21มทบ28ตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยที่ตรวจยึดยาเสพติด ได้จำนวนมากนะครับที่มีการลักลอบเข้ามาดำเนินการขับเคลื่อนงานต่างๆนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ ปีที่2ติดต่อกันนะ ก็ผ่านเข้าสู่ในระดับประเทศในการผู้ที่มีอาการทางจิตแล้วก็มีความคลุ้มคลั่ง ทำความเดือดร้อนนะแล้วก็มีการติดตามผลก็ปรากฏว่าปัญหาเรื่องของผู้ที่มีอาการทางจิตชุดพิทักษ์เอาไม่อยู่เนี่ยชุดนาคาพิทักษ์ก็จะลงไปในเรื่องของการควบคุมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะมีศูนย์ฟื้นฟูทางสังคมในระดับจังหวัดเนี่ยให้ครบถ้วน 40 รุ่นนะครับนี่ก็คือผลการดำเนินงานก็จะให้หน่วยหลักได้ ดำเนินการรายงานผลให้ทราบต่อไป
ทางด้านของพันตำรวจโทพานิชอนุภาพประเสริฐครับผู้แทน
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด กองบังคับการที่รับผิดชอบงานด้านยาเสพติดศูนย์ราชการตำรวจภูธรภาค 4นะครับ ได้มอบหมายยึดทรัพย์คดียาเสพติดนะครับ ผลการดำเนินการครับมีการจับกุมผู้กระทำผิดจำนวน 2,181 ล้านบาทเศษนะครับ 2ครับการดำเนินงานต่อผู้มีอาการทางจิต จากการใช้ยาที่ตำรวจปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อรับแจ้งเหตุและสั่งการปพลนะครับในระดับท้องถิ่นและครอบคลุมทุกพื้นที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งวิทยากรก็
ทุกแห่งนะครับ มีการคัดกรองแล้วจำนวน 765 คน
ใต้กิจกรรมโครงการในหลากหลายรูปแบบ และมีกิจกรรมหลักๆ 3 กิจกรรมก็และมาตรการสุดท้ายก็คือมาตรการอำนวยการ หน่วยงานต้นสังกัดของ
ด้วย
คือผมสงสารพี่ชูนะจด แบบจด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 นะก็สายตาเป็นทีนึงแต่ว่าข้อมูลดิบเนี่ยเดี๋ยวให้ทาง ศูนย์ อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
พัฒนาฐานข้อมูลและการเชื่อมโยงระบบข้อมูลการบำบัดรักษายาเสพติดและฟื้นฟูสภาพทางสังคม
แขวงชัยบุรีก็เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดไปร่วมงาน ประเพณีบุญช้างล่าสุดนะครับ นะฮะแล้ว